สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกแมตช์วอลเลย์บอลหญิงไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี หรือ ยู ยี่สิบเอ็ด ที่สู้ศึกกับโคลาเบลกา ทีมแชมป์เก่าสุดแกร่งจากรัสเซีย ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นบทพิสูจน์ครั้งสำคัญ ถึงหัวใจนักสู้ และความมุ่งมั่นของสาวไทย ที่สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่อันทรงคุณค่า ให้กับวงการวอลเลย์บอลไทยกันเลยทีเดียวค่ะ เปิดฉากเซตแรกโค้ชไทย จัดทัพชุดใหญ่จัดเต็มลงสนาม เพื่อรับมือกับคู่ต่อสู้ระดับแชมป์นำทีมโดย กัปตันทีมกัตติกาแก้วพิน ผู้ซึ่งได้รับความไว้วางใจให้เป็น key player คนสำคัญของแมตช์นี้ ร่วมด้วยผู้เล่นมากฝีมืออย่าง ณัฐิมากุบแก้วน้องใบเตย ทิพสุดาบัวหลาย วรุณีกันตรำบอลเร็ว นันพัฒน์มูลจันคำ และชลธรทองตี การส่งผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดลงสู่สนามในครั้งนี้ สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นที่จะสู้กับทีมตัวแทนจากรัสเซียอย่างเต็มกำลังค่ะ ในช่วงต้นเซต รัสเซียซึ่งมีเปรียบทั้งเรื่องรูปร่างและพละกำลัง เริ่มต้นได้อย่างร้อนแรง พวกเขาฉีกแต้มนำสาวไทยไปเกือบ สิบ คะแนน สร้างความกดดันให้กับทีมไทยอย่างเห็นได้ชัด อย่างไรก็ตาม ด้วยหัวใจนักสู้ของน้องๆสาวไทย และการแก้เกมอย่างชาญฉลาดของทีมงานสตาฟโค้ชรวมถึงคำสั่งข้างสนามอันเปี่ยมพลังของพี่ปลื้มจิต ที่คอยกระตุ้นอยู่ตลอดเวลาทำให้สาวไทยค่อยๆ ไล่ทำคะแนนกลับมาอย่างดุเดือด โดยเฉพาะการขึ้นตีอันหนักหน่วงของกติกาแก้วพิน และจังหวะบล็อกหน้าเน็ตที่ทำได้อย่างยอดเยี่ยม สร้างความประหลาดใจให้กับแฟนเวียดนามในสนามเป็นอย่างมาก เสียงเชียร์และเสียงปรบมือดังสนั่น สะท้อนถึงความประทับใจในฟอร์มการเล่นของสาวไทย ถึงแม้ว่าในช่วงท้ายเซต เราจะสามารถพลิกสถานการณ์ขึ้นนำรัสเซียได้ถึง ยี่สิบสาม ต่อ ยี่สิบ คะแนน แต่ด้วยประสบการณ์และความนิ่งของแชมป์เก่าจากรัสเซีย โดยเฉพาะตัวเซตทีมชาติรัสเซียหมายเลข สิบสี่ อนาสตาเซีย อลิซาเวตา เนสเตโรวา และนักกีฬาคนอื่น ๆ ที่โชว์ฟอร์มได้อย่างแข็งแกร่ง พวกเขาก็สามารถปิดเซตแรกไปได้อย่างน่าเสียดาย ที่สกอร์ ยี่สิบเจ็ด ต่อ ยี่สิบห้า คะแนน แม้จะพ่ายแพ้ในเซตแรก แต่สาวไทยได้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่น่าจับตา และความสามารถในการต่อกรกับทีมระดับโลกได้อย่างสมศักดิ์ศรีค่ะ พลิกโฉมเซตที่ สอง จุดเปลี่ยนแห่งความมั่นใจและพลังของดาวรุ่ง หลังจากพ่ายแพ้อย่างเฉียดฉิวในเซตแรก สิ่งที่น่าเหลือเชื่อและเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญก็เกิดขึ้นในเซตที่ สอง โค้ชไทยตัดสินใจส่งผู้เล่นดาวรุ่งชุดใหม่ลงมาแทบจะยกชุด เป็นการเดิมพันที่กล้าหาญและได้ผลอย่างไม่น่าเชื่อ น้องๆ เหล่านี้กลับเล่นได้เข้าขากันอย่างเหลือเชื่อ แสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่ซ่อนอยู่ และการเตรียมพร้อมอย่างเข้มข้นของการพัฒนานักกีฬาคลื่นลูกใหม่ จากที่เคยตามอยู่เกือบ สิบ คะแนนในเซตแรก สถานการณ์กลับตาลปัตรอย่างสิ้นเชิง สาวไทยไล่บี้รัสเซียจนเหลือเพียงแค่ สอง คะแนนเท่านั้น และที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือ พวกเธอสามารถพลิกสถานการณ์กลับมานำแบบขาดลอยถึง ยี่สิบห้า ต่อ สิบเอ็ด คะแนน ใช่ค่ะ ท่านผู้ชมฟังไม่ผิด สกอร์นี้เกิดขึ้นจริง และเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงพลังของดาวรุ่งไทยที่ไม่มีใครคาดคิด ในช่วงนี้เองที่รัสเซียเริ่มเห็นจุดอ่อนของตัวเอง แล้วอาจจะมีอาการล้าจากการเดินทางที่ยาวนานด้วย โดยเฉพาะจังหวะบอลเร็วอันคมกริบของน้องวรุณีที่สร้างความแตกต่างได้อย่างน่าทึ่งจริง รวมถึงการเสิร์ฟเอสที่ทำแต้มได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ และเกมบล็อกที่ยังคงแข็งแกร่งของกติกาแก้วพิน ที่บล็อกหัวเสาของรัสเซียได้หมดจดและเด็ดขาด ทำเอาโค้ชรัสเซียถึงกับหัวร้อน และต้องขอเวลานอกเพื่อแก้เกมกันเลยทีเดียว เซตนี้ไม่เพียงแต่เป็นชัยชนะของสาวไทยเท่านั้น แต่เป็นชัยชนะที่สร้างความมั่นใจ และแสดงให้เห็นถึงความหลากหลายของแท็กติกที่ทีมไทยมี แต่แชมป์เก่าก็คือแชมป์เก่าค่ะ รัสเซียมีการแก้เกมแบบยกเครื่องอย่างรวดเร็วและเด็ดขาด พวกเขาเปลี่ยนตัวผู้เล่นที่อาจจะยังไม่ฟิตสมบูรณ์ออก แล้วส่งผู้เล่นที่สดกว่าและมีความสามารถเฉพาะตัวลงมาทำให้เกมรับของเราที่เคยทำได้ดีในเซตที่ สอง เริ่มหลวมขึ้น ทั้งการยืนตำแหน่ง และการ defense บอลก็เป็นรองรัสเซียอยู่มาก เนื่องจากรัสเซียปรับเกมรุกให้มีความหลากหลายและรวดเร็วยิ่งขึ้น จังหวะการรุกของสาวไทยที่เคยเฉียบคมก็เริ่มไม่ทำงาน ทั้งการตีหัวเสา การเล่นบอลเร็ว หรือบอลไหลสั้นยาวก็ไม่สามารถทะลวงบล็อกของรัสเซียได้เหมือนเดิม ทำให้รัสเซียกลับมาทำคะแนนทิ้งห่างอย่างรวดเร็ว และเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้า ต่อ สิบสาม คะแนน เป็นการเอาคืนสาวไทยแบบทบต้นทบดอกเลยทีเดียวค่ะ เซตนี้เป็นบทเรียนสำคัญที่แสดงให้เห็นถึงความจำเป็นในการรักษามาตรฐานการเล่น และความสามารถในการปรับตัวในทุกสถานการณ์ค่ะ เข้าสู่เซตที่ สี่ รัสเซียก็ยังคงส่งตัวหลักชุดที่ฟอร์มดีที่สุดลงสนาม ขณะที่สาวไทยของเราก็ยังคงใช้ผู้เล่นชุดเดิมที่เริ่มเข้าขากันมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ความมุ่งมั่นและพลังใจที่เต็มเปี่ยมของนักกีฬาไทยเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมอย่างยิ่ง แม้รัสเซียจะยังคงเป็นฝ่ายนำ แต่สาวไทยก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ พวกเธอไล่บี้ทำคะแนนตามมาติดๆค่ะ โดยแต้มไม่เคยห่างกันเกิน สองถึงสาม คะแนนเลยค่ะ แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการรักษาความกดดัน และตอบโต้คู่ต่อสู้อย่างชาญฉลาด และด้วยแรงฮึดที่เปี่ยมล้น การทำงานเป็นทีมที่ยอดเยี่ยม และการแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้า น้องๆ สามารถพลิกกลับมาเอาชนะได้ในเซตนี้ ด้วยสกอร์ ยี่สิบสาม ต่อ ยี่สิบสี่ คะแนน เสียงกรี๊ดจากแฟนเวียดนามดังลั่นจนสนามแทบแตกเลยทีเดียวค่ะ นี่ก็อีกหนึ่งชัยชนะที่สะท้อนถึงหัวใจนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้ของสาวไทย เกมต้องมาตัดสินกันในเซตสุดท้าย เซตที่ ห้า ซึ่งวัดกันที่ประสบการณ์และความนิ่งของแต่ละทีม รัสเซียออกสตาร์ทนำเราไปก่อน สี่ ต่อ สอง คะแนน ซึ่งเป็นแต้มที่ไม่ห่างมากนัก แต่ก็สร้างความกดดันให้เราไม่น้อยเลยสำหรับเซตตัดสินที่มีคะแนนเพียง สิบห้า แต้ม สาวไทยพยายามอย่างเต็มที่ ไล่ตีเสมอได้สำเร็จที่สกอร์ สิบ ต่อ สิบ คะแนน สร้างความหวังและเรียกเสียงเชียร์จากแฟนอย่างกึกก้อง แต่สุดท้ายแล้ว ด้วยประสบการณ์ที่เหนือกว่า และความเด็ดขาดในจังหวะสำคัญของแชมป์เก่าจากรัสเซีย ก็ทำให้พวกเขาเอาชนะเราไปได้ด้วยสกอร์ สิบห้า ต่อ สิบสอง คะแนน ทำให้รวมสกอร์ทั้งสิ้น ทีมไทยแพ้ไป สอง ต่อ สาม เซตค่ะ แม้จะพ่ายแพ้ในเซตตัดสิน แต่ฟอร์มการเล่นของสาวไทยในเซตนี้ ก็แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่น และความสามารถในการสู้กับทีมระดับโลกได้อย่างไม่เป็นรองค่ะ บทสรุปแห่งความภาคภูมิใจ อนาคตที่สดใสของวอลเลย์บอลไทย แม้ผลการแข่งขันจะออกมาไม่เป็นใจนัก แต่การที่สาวไทย ยู ยี่สิบเอ็ด สามารถสู้กับทีมแชมป์เก่าอย่างรัสเซียได้อย่างสูสี และสามารถเก็บมาได้ถึง สอง เซต ถือเป็นเรื่องที่สุดยอดและน่าภาคภูมิใจอย่างแท้จริงค่ะ นี่คือบทพิสูจน์ถึงศักยภาพอันไร้ขีดจำกัด และหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยรุ่นใหม่ พวกเธอได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการเล่นวอลเลย์บอลในระดับสูง การทำงานเป็นทีมที่ยอดเยี่ยม และความกล้าหาญที่จะเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งกว่า ที่สำคัญยิ่งกว่าผลแพ้ชนะ คือประสบการณ์อันล้ำค่าที่น้องๆได้รับจากแมตช์นี้ การได้เผชิญหน้ากับทีมระดับแชมป์ ได้เรียนรู้การแก้เกมภายใต้ความกดดัน และได้สัมผัสกับบรรยากาศการแข่งขันในระดับนานาชาติ จะเป็นปัจจัยสำคัญที่หล่อหลอมให้น้องๆ เติบโตเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติไทยในอนาคตอันไกลได้อย่างแน่นอนค่ะ เราได้เห็นแล้วว่านักกีฬารุ่นใหม่ของเรา มีศักยภาพที่พร้อมจะก้าวขึ้นมาทดแทนรุ่นพี่ และสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ให้กับวงการวอลเลย์บอลไทยได้อย่างแน่นอน ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคน พัฒนาฝีมือและก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับฟอร์มการเล่นของน้องๆสาวไทย ยู ยี่สิบเอ็ด ในเกมนี้บ้างคะ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในข่าวอัปเดตหน้า สวัสดีค่ะ